ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาติดตาม ผลงานของโสมแดงเนาะค่ะเนาะซึ่งเฮามาหน้าของคุณนครพื้นที่สาร บ้านหนองลุ่มพุกอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้คุณนครกำลัง ฉีดพ่นโสมแดงเป็นครั้งที่สามค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เฮามาถามไทยคุณนครว่า เป็นจังไดเนาะใส่โสมแดงไปแล้ว คุณนครบอกว่าตะพัดวานเขามา หน้ากะแรงแรงแต่ว่าเขาก็บ่เคยว่าสิเป็นใบเหลืองๆใบเฉาๆเนาะค่ะเนาะ ใบเขียวใบงามใบตั้ง สมคำซาลือของโสมแดงชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ได้กับ ทุกๆชนิดของพืชเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นไม้ดอกไม้ผล ตอนนี้คุณนครกำลังฉีดพ่นอยู่ค่ะ นี่เป็นครั้งที่สาม ของการใส่โสมแดงเนาะค่ะเนาะใส่โสมแดงกับหน้าเขา ใบเขียวใบงาม ใบสู้ใบตั้งเนาะค่ะเนาะ ขนาดแรงตะพัดเพิ่นวาน บ่เคยพอน้ำจักเทือค่ะ เพิ่นว่า เขาก็ยังเขียว บ่มีใบเหลืองเลยค่ะ ค่ะ สังเกตเบิ่งได้อค่ะ เบิ่งก่อเข่าของคุณนครเนาะค่ะ เบิ่งมันแตกงามงาม ทั้งที่หน้ามันแล้งมาสองเดือนแล้วเนาะค่ะฝนกระตกพ่อผิวผิวหนึงแหม เบิ่งน้ำในหน้ากับบ่มีเลยค่ะ แต่ก่อเข่า แตกกอได้ใหญ่มาก ใบเขียวใบชูใบตั้ง โสมแดงชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ทั้งไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณนครก็ขึ้นมาจากการฉีดพ่นโสมแดงกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮามาสอบถามว่า เพิ่นใส่จังใดจังใดกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนคร
สวัสดีครับ ผมว่าจังไหนน้อ
คุณนครฉีดพ่นโสมแดงมานี่เป็นครั้งที่เท่าใดคะเราใส่จังใดจังใดช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผม ครับสมแดงผมฉีดพ่นมากก็เป็นประมาณครั้งที่สามเนาะครับเขาผมกะเป็นหน้าวานหน้ากะค่อนข้างมีขี้หินดินกระโบอุดมสมบูรณ์ปานใดครับผม ปีนี้ผมฉีดครั้งที่สามรู้สึกว่าเขาสีเขียวงามใบตั้งอยู่ แล้วก็เขาแต่ก่อนของผมมีปัญหาเรื่องเชื้อรา ใบแดงสีบ่งามปานนี้ ปีนี้มาลองใส่โสมแดง ก็ถือว่าโอเคครับผมโสมแดงตัวนี้ ปริมาณการใส่เนาะครับเนาะตัวนี้ฝาในฝาหนึ่งแล้วก็มี อะมิโนมันสิเป็นผงมาคู่กันแล้วเฮาผสมใส่น้ำไว้คือผมเฮ็ดนี่มันสิออกน้ำสีดำๆมันเป็นชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบ่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำและสัตว์บกคนก็บ่เป็นหยังเบิ่งการแต่งตัวที่ผมฉีดพ่นครับผม ดีอีหลีครับผม แล้วก็ซอยให้ปรับสภาพดินน้ำพืชเฮาสิแข็งแรงต่อต้านด้านต่อโรคได้ ก็ถือว่าโอเคครับ โสมแดง ไผฮู้จักเฮาผู้นั้นโชคดี โสมแดงดีจริงๆครับ